โอ้ยกี้หัวเกือบชนเสาอ่ะ พวกนี้มันชอบอยู่ข้างบนที่สูงแล้วมองที่สูงไว้ เข้าไปข้างในเลย มีคนอยู่มีคนอยู่ไปเลยดอนมีคน
เป็น
โอ้
อะไรก็ติด จะปลอดภัย
หารถไกลเลย อย่างมันอยู่ข้างบนใช่ไหม เดินกันคึกคักคึกคักเลยข้างบนอ่ะ
อยู่ตรงบันไดอยู่ตรงบันไดตรงบันได มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
แล้วบันไดอยู่ตรงไหนวะ
ระเบิดระเบิดระเบิด
บันไดลอยอะ
อ๋อ
มันอยู่ชั้น1 2อยู่ชั้น4นะ มันน่าจะลงมาวิ่งมานี่เถอะ มานี่แล้ว มันใช่ปะ
ออกมาแล้วดอนผมออกมาแล้วนะ เฮ้ย หมวกจะแตก
โดนยิง
มันอยู่ไหนพี่เอฟ
มันจะลงละมันจะออกมาละ
อยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
ยิงหน่อยยิงหน่อยเอาวิ่งไปหนีกันหมดแล้วอะ
มานี่ผมอยู่ โอ้โหหลบ
ไปขยับไปเรื่อยๆ
โอ้อยู่บนยอดหลังคาตัวนึง
เตรียมตัวนั้น
โผล่กันไม่ได้เลยมันล็อกวะล็อกหัวปะ โผล่ไปนิดมันยิงสวนเลย
ไม่โผล่ทางนี้ไม่โผล่ สิบคนเองทั่วอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตรงเราสาม
ข้างหลังเข้า
ฮะ
หลังข้างหลังเข้ามัน
โอ้มันโดนขลังเข้าแล้ว
อ๋อหลังเข้ามันนึกว่าหลังเข้าเรา
มีแล้วเราขอบแล้ว
โดนนี่โดนนี่ โดนนี่ วิ่งมาหินแล้ว
มันโดนแล้ว
เราอะสิ เห็นว่ามกตรงมกนั่นน่ะ หลบก่อนมันเห็นแล้วมันรู้เราอยู่ตรงนี้อะ <laughs> ไม่โผล่หรอก
อุ้ยอุ้ย
เข้ามาข้างในนี่เออ
โผล่ไปยิงไม่ได้เลย
เรานี่เนี่ย
ปะลาตาแล้ววิ่งแล้ว
ไปไหนดีวะ
สโมกทำทางผมมีอยู่หลายลูกอยู่ ตอนวิ่งอ่ะ
โอ้มีอยู่สาม
ผมมี6
ไปตรงไหนใครไปก่อน
พี่เกียงเลยปาเลยลูกแรกเลย
ไปดิ
จะไปแอบตรงไหน ปาไปตรงกระดังหน้ากันแหละ
ลงหน้าก็ลงหน้านะ
สองปัง
ปาส่งไปเรื่อยๆไปวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยเลือดกระเด็น เฮ้ยโหหลบนี่ก่อนแล้ววะ
ไหนวะนะ
ทางขวาทางขวา
ไปพาอะไร
ใครปาแฟดด้วย
กดผิดพี่เหลืออัน เห็นแล้วก้อนหิน
ซ้ายมีไหมพี่
ลงหมดแล้วนะ
เฮ้ยผิดด้าน ผิดด้าน ดูผิดด้าน
โอ้ มันมีข้างเข้าอยู่
มีรถมา น่าจะจอดนะ จอดพี่
ขึ้นก่อน
ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดเลยว่ะ
เฮ้ยพี่มันจอด เข้ามาแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
รถเปล่านี่ว่ามันจอดรถให้เรายิง
ตัวมันอยู่ข้างล่าง
มันขึ้นมาแล้วนะ ระเบิดใคร
ของมัน
ตามไม่ดี
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อ้าวมันขึ้นมาได้ไงวะ
มันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ฮะ